วันนี้เราจะมาทำคลิป pick a card นะคะ มีใครบางคนอยากจะมาหาคุณ มีใครบางคนอยากจะมาหาคุณ ทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3เรามาเริ่มทีมที่1กันนะคะ Emperor คนต่างชาติ นักรบ สี่ไม้ แปดไม้ เดวิล โอ้ ราหู มีเป็นคนต่างชาตินะ แฟนเก่า คนรักเก่า เพศตรงข้าม นี่คือราหู นี่คือราหู นี่คือยักษ์ ยักษ์ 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 ราหูก็เป็นตัวแทน คนต่างชาติ คนจีน คนขายเหล้า ราหู คือเทพเจ้าแห่งความมัวเมา คนขายเหล้า คนขายเบียร์ หญิงโสเภณี นักค้าของเถื่อน คนขอทาน คนจรจัด คนเจ้าเล่ห์ นักมายากล คนที่อยากจะมาหาคุณอ่ะ มันจะเป็นพวกราหูอ่ะ ขี้เมา คนต่างชาติ อาจจะหมายถึงคนที่ มีนิสัย ลุ่มหลงมัวเมาจิตใจอิจฉาริษยาชอบดื่มขาดสติ บุคคลที่อยากจะมาหาคุณเนี่ย ก็ไม่ใช่คนดี <laughs> ไพ่ใบเนี้ยเป็นพวกต่างชาติ อันนี้ก็จะเป็นพวกขี้เมา คนเล่นของ พวกลุ่มหลงมัวเมา นี่ก็เป็นราหูก็เป็นอารมณ์แบบ ก็ไม่ใช่คนดีอ่ะ ราหูก็คือคนจีนนักเลงอันธพาล อันนี้เป็นต่างชาติ อันนี้คือหนุ่มรูปหล่อ อันนี้เป็นฝรั่ง คนแบบ ฝรั่ง หนุ่มหล่อ เพื่อนบ้าน เพื่อนเก่า คนที่อยากมาหาคุณอ่ะ มีเนี่ยเพื่อนเก่า เพื่อนบ้าน หนุ่มรูปงาม แว้นมอเตอร์ไซค์มา คนต่างชาติ คนจีน นักเลง ขี้เมา โจร <laughs> แก๊งคอลเซ็นเตอร์ อันนี้ราหูความหมายเหมือนกันอะ ไพ่ออราเคิลราหูอะใบเนี้ยก็จะหมายพวก ไพ่อันเนี้ยมันจะเป็นตัวแทนของเทพเจ้าแห่งความมัวเมา แต่จริงๆแล้วเนี่ย Devil อ่ะก็เป็นตัวแทนของด้านมืดในใจมนุษย์นะ โกรธตัณหาราคะ แล้วก็ดูจากภาพไพ่ก็เป็นแบบเป็นยักษ์นะ เห็นไหมเป็นยักษ์ ก็คือ ราหูก็คือยักษ์ ราหูก็คือยักษ์ ราหูคือลุ่มหลงมัวเมา เป็นคนที่ รูปร่างอ้วนตัวใหญ่ตาพองพุงใหญ่พุงพุ้ยหัวเถิกปากกว้างเสียงดัง ชอบสังคมต่ำๆชอบเมา โมโหโทโส จิตใจอิจฉาริษยา ตัวแทนน่ะไพ่ใบนี้เป็นพวกขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นพวกขายเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกขายของเก่าขายเหล้า อันนี้ก็อาชีพแทนพวกนักเลง ส่วนใบบทสรุปเนี่ยมันเป็นไพ่ที่หมายถึง แฟนเก่าอริเก่า คนที่อยากจะมาหาคุณเนี่ย เอ๋ขอเตือนว่าคุณควรจะระมัดระวังตัวและก็ ควรสแกนคนที่ จะเข้ามา ใบเนี้ยก็หมายถึงคนจีน อันเนี้ยหมายถึงนักเลง คนขายอุปกรณ์ไฟฟ้า คนขายอุปกรณ์ไฟฟ้า คนขายเหล้า พวกนักเลง คนขายเหล้า คนขายเหล้า คนขายอุปกรณ์ไฟฟ้า พวกนักเลง คนต่างชาติ หนุ่มรูปหล่อ อันนี้เป็นคนต่างชาติ อันนี้เป็นคนไทยหน้าตาดี มีคนไทยหน้าตาดี มีคนต่างชาติ มีคนข้างบ้าน มีเพื่อน มีคนไม่ดี สรุปก็คือว่าคนที่ คุณควรระวังอ่ะ ก็คือคนที่มันเป็นราหู อันนี้เป็นคนจีน อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวคนจีน แต่อันนี้เป็นพวกขายเหล้า เป็นพวกขายของเก่า ขายของขลัง เป็นพวกหมอผีก็ได้ พวกคนเล่นของ พวกขายของขลัง ขายน้ำมันเสน่ห์ ขายเหล้าขายเบียร์ คนจีน นักธุรกิจจีน คนจีนที่ร่ำรวย คนจีนที่ร่ำรวย คนขายเหล้า คนจีนที่ร่ำรวย นักธุรกิจชาวจีน คนที่เดวิลอ่ะ คนที่มีกิเลสตัณหาราคะ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงสงกรานต์อ่ะ ก็คุณควรจะไปทำบุญรดน้ำมนต์นะคะ เพื่อให้สิ่งไม่ดีเนี่ยมันพ้นไป บทสรุปก็คือ แฟนเก่า แฟนเก่าเพื่อนเก่า แฟนเก่าเพื่อนเก่า คนรู้จักเก่าๆ แฟนเก่าเพื่อนเก่าอริเก่าค่ะ เพราะมันเป็น8ถ้วย แฟนเก่าอยากมาหาเพื่อนเก่าอยากมาหา ความสัมพันธ์เก่าๆอยากจะมาหา เรามาดูทีมที่2กันนะคะ ทีมที่2ค่ะ ไพ่ดีค่ะ ไพ่พระสังฆราช ไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ หมอ ผู้พิพากษา ผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นข้าราชการนะ เนี่ย ครูบาอาจารย์ข้าราชการ ทหารตำรวจได้ มีเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าอยากจะชวนคุณไป กินเหล้าไปเที่ยว คนที่อยากจะมาหาคุณเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ พี่สาวแม่ ครูบาอาจารย์พี่สาวแม่ เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนบ้านแฟนเด็ก แฟนเด็กเพื่อนบ้านเพื่อนเก่าญาติผู้หลักผู้ใหญ่ ไพ่ใบนี้จะเป็นพวกทหารตำรวจได้นะเนี่ย เป็นทหารตำรวจครูบาอาจารย์คนที่ มีวิชาการความรู้คนที่ เป็นคนที่เขาทำงานที่แบบมีคนนับหน้าถือตาเขาเยอะอะ คนคนนี้ ก็ อาจจะเป็นแบบเจ้านายคุณได้เหมือนกันนะ เนี่ย คนที่อยากจะมาหาคุณเนี่ยจะทำอาชีพทางด้านครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ข้าราชการ ข้าราชการทหารข้าราชการทหารตำรวจครูบาอาจารย์นักพูดโอ้นักพูดพิธีกรดีเจผู้หลักผู้ใหญ่ นักแสดงนักมวย นักแสดงนักมวย ใบเนี้ยเป็นทหารตำรวจเลยอ่ะอันเนี้ยเป็นครูบาอาจารย์อันนี้อาจจะเป็นข้าราชการนะใบเนี้ยจะเป็นพวกข้าราชการอ่ะ นะ ก็หน้าที่การงานดีหมดเลยอ่ะเนี่ยทหารตำรวจครูบาอาจารย์ข้าราชการนักพูด นักเขียนครูบาอาจารย์เป็นคนที่หน้าที่การงานมั่นคงบุคลิกสง่างาม จากไพ่บทสรุปเนี่ยเหมือนอยากจะชวนไปกินเหล้า ผู้หญิงคนนี้เมาแล้วก็เอามือไปลวนลามบ่อยไปจับกระเจียวพนักงาน ก็อาจจะแบบ อยากจะชวนคุณไปเที่ยวนะคะ มีค่ะเนี่ยผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายคนแก่ผู้หญิงผู้ชายเพื่อนบ้าน เด็กเพื่อนบ้านอยากจะมาหานะ แล้วก็มีเด็กมีเป็นเด็กอันนี้เป็นเพื่อนบ้านค่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่บ้านไกลคุณอันนี้เป็นเด็ก มีผู้ชายอยากจะแว้นมอไซค์มาหา มีผู้หญิง แล้วก็มีคนแก่อาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณเนี่ยแหละไม่ใช่ใครอื่น จบค่ะ ทีมสุดท้าย ทีมสุดท้าย ราชินีไม้ ราชินีไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแม่ไม้หรือไม่ก็คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่ไม้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีแม่ไม้ มีแม่ไม้หรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยากจะมาหาคุณ แน่ มี วัวนรก มีวัวนรก พวกหมอดูร่างทรง เจ้าหนี้ อันเนี้ย มีผู้หญิง มีแม่ม่าย มีเจ้ากรรมนายเวร หมอดูร่างทรง เจ้าหนี้ ผู้หญิงอยากจะ เดินทางมาหาคุณ คือใบแรกเลยเนี่ยจะเป็น ส่วนใหญ่เลยนะ คนที่อยากจะมาหาคุณเนี่ยใบเนี้ย เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกชายหนึ่งคน เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว สามีทอดทิ้ง เลี้ยงดูลูกชายอยู่หนึ่งคน เจ้ากรรมนายเวรอยากจะมาหา มาไถบุญ เนี่ย แม่เลี้ยงเดี่ยว เจ้ากรรมนายเวร พวกหมอดูร่างทรง เจ้าหนี้ เพื่อนผู้หญิง ผิวขาวหน้าตาน่ารัก ทีนี้เรามาดูว่าพวกนี้เขาทำอาชีพอะไรกัน Judgment ค่ะ ใบนี้ เป็นเจ้ากรรม Judgment เนี่ยหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ การประกาศข่าว เป็นคนที่ แบบ คือ Judgment เนี่ยเหมือนคือแบบ อยากจะคุยด้วย เพราะว่าอยากจะเอาเรื่องบางอย่างมาคุย หรือเป็นบุคคลที่ว่า เหมือน Judgment เนี่ยเป็นตัวแทนเจ้ากรรมนายเวรนะ Judgment ก็คือคำพิพากษา การประกาศข่าวสาร การประกาศข่าว เหมือนกับว่าเจ้ากรรมนายเวรน่ะ อยากจะมาคุยกับคุณ เพราะว่าใบนี้คือเจ้ากรรมนายเวร คนนี้ก็อาจจะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหมดเลย นี่คือเจ้าหนี้ นี่คือเจ้ากรรมนายเวร พวกหมอดูร่างทรงเพื่อนผู้หญิง แม่ม่าย พวกนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวร คนที่อยากจะมาคุยกับคุณเนี่ยจะเป็นพวกเจ้ากรรมนายเวร จริงๆสองใบเนี้ยจะเป็นงานคล้ายๆใกล้ๆกันนะ ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นพวก ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภท เช่น ขายมือถือ ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ขายไฟฉาย คนที่อยากจะมาหาคุณเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นคนที่แบบกำลังมีปัญหาเรื่องงานหรือตกงานอยู่ คนคนนี้ ทำงานเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้า สายไฟฟ้า งานเกี่ยวกับขายเครื่องรางของขลัง ขายพระเครื่อง ขายวัตถุโบราณ งานที่เกี่ยวกับ เครื่องส่งวิทยุ สายไฟ กระแสไฟ งานที่เกี่ยวกับไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นช่าง เป็นพ่อครัว เป็นหมอผ่าตัดได้ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะ หมอผ่าตัด พ่อครัว ในช่างใหญ่ ช่างซ่อมไฟ ช่างซ่อมแอร์ ใบนี้จะเป็นอาชีพคนที่แบบว่าต้องมีอุปกรณ์ที่มืออ่ะ เนี่ยเป็นพระอังคารถืออาวุธเหมือนกับว่าหมอผ่าตัดถือมีด ช่างไฟฟ้ามีอุปกรณ์ไขควง พ่อครัว คนที่อยากจะมาหาคุณเนี่ย ถ้าเป็นใบเนี้ยเอ๋จะตีว่าเป็นพวกไอเนี่ย ช่างไฟ ช่างซ่อมแอร์ พ่อครัว ช่างไฟ ช่างซ่อมแอร์ ได้ มีช่างไฟ ช่างซ่อมแอร์ ช่างไฟ ช่างซ่อมแอร์ พ่อครัว พ่อครัว หมอผ่าตัด พวกขายวัสดุไฟฟ้าทุกประเภท หม้อต้มน้ำ ขายหม้อหุงข้าว ขายกาต้มน้ำ ขายโทรศัพท์มือถือ ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า พวกขายของขลัง พวกที่ทำงาน เกี่ยวกับพวก หมอดูร่างทรงได้นะ ใบเนี้ย หมอดูร่างทรง พวกขายพระเครื่อง คนที่ทำงานเกี่ยวกับขายของขลัง ขายของขลัง ขายพระเครื่อง ขายของขลัง ขายพระเครื่อง หมอดูร่างทรง พวกนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณหมดเลย มันเป็นคนที่แบบ เนี่ย มาไม่ค่อยดีอ่ะ หมดเนี่ย มาไม่ค่อยดี อันนี้อาจจะมายืมตังค์ อันนี้เจ้าหนี้ อันนี้หมอดูร่างทรงได้เหมือนกัน มีหมอดูร่างทรง ได้ หมอดูร่างทรง คนขายเครื่องรางของขลัง ขายพระเครื่อง ขายวัตถุโบราณ ช่าง พ่อครัว หมอผ่าตัด คนเหล่านี้เขามีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับคุณ หรือเขาอาจอยากจะ จัดเม้นต์กับคุณอะเหมือนมีเรื่องอยากจะเจรจากับคุณ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ